แน่นอนครับมาครับกรรมการเกิดไกลเกลาเกลี้ยงครับสับมือครับเริ่มเกมยกที่สองครับเก้ามงคลยกนี้เปิดเกมก่อนเลยครับ ไม่ถอยแล้วครับขยับเดินเข้าหาโล่เงินเองก็เดินครับเอาแล้วครับคนละแข้งโล่เงินยกนี้ครับแข้งขวาหน้าออกมาก่อนเก้ามงคลเตะขวาก่อนเลยครับเตะขวาคืนไป แข้งขวาเนี่ยครับจังหวะโล่เงินขยับเก้ามงคลชิงออกก่อนเลยครับ ถือว่าวางแผนการชกมาได้ดีครับทางด้านของเก้ามงคล ต้องดูแล้วครับจังหวะขยับวางแข้งขวาของเก้ามงคลนี่โล่เงินจะดักจังหวะทิ่มมาซ้ายตามที่ตัวเองต้องการได้หรือไม่ต้องดูครับเอาครับแข้งขวาเก้ามงคลมาเรื่อยๆครับ มาแบบไม่หยุดแล้วครับโล่เงินขยับมา ด้วยช่วงชกที่สั้นกว่าแล้วครับโล่เงินต้องขยับไปให้ใกล้ครับ แล้วก็สไตล์การชกอาวุธเด็ดของโล่เงินก็คือหมัดซ้ายนี่แหละครับก็เลยจำเป็นต้องเดินเข้าไปครับ เสี่ยงหน่อยลงทุนหน่อยครับแต่ว่าถ้า ได้มานี่ถือว่าคุ้มครับ แข้งขวาเก้ามงคลครับดูครับแหมยืนนิ่งๆตัดเอาโล่เงินพยายาม พยายามสืบออกข้างครับหาจังหวะต่อยซ้ายแต่ว่ายังไม่ได้เอาครับซ้ายซ้ายโล่เงินเข้าบ้างแล้วครับ ไปเรื่อยๆไปเนิบๆครับแข้งซ้ายแย่หมัดหน้าแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายขึ้นบนเลยครับโล่เงินเก้ามงคลโต้ขวาขึ้นมาติดบังครับ โล่เงินดีดขวาตีหน้าติดบังเช่นเดียวกันเนี่ยครับอาวุธค่อนข้างทันกันครับมวยคู่นี้ครับ แข้งขวาเก้ามงคล โล่เงินขยับครับเก้ามงคลถีบทำลายจังหวะไปก่อนครับ โล่เงินถีบขึ้น เบียดเข้ามาครับโล่เงินนี่ครับเตะเสยขึ้นไปเลยครับดอกนี้แข้งซ้ายตามมาติดๆครับเก้ามงคลยังเฉยครับโต้ขวาคืนมาอัดมาที่ท่อนแขนขวาแล้วก็แทงซ้ายแล้วก็ขวาอีกทีหนึ่งโอ้โหเตะชุดนี้เหมือนออกบัตรชุดเลยครับหนึ่ง สอง สามแต่ว่าเปลี่ยนจากหมัดเป็นแข้งแทนครับ เอาครับโล่เงินชิงเตะล่างดูวงในครับความแข็งแกร่ง ยังไม่เห็นอะไรครับเพราะว่าทั้งคู่นี้ยัง ยังไม่ชวนทะเลาะกันด้วยวงในแล้วครับขอเล่นอาวุธยาวๆวงนอกก่อนครับ แข้งขวามา
โอ้ แข้งขวานี่แม่นเหลือเกินนะครับทางด้านของเก้ามงคล โล่เงินไม่สนขยับเข้าไปเรื่อย นี่แหละครับโอ้โหโดนไว้ก่อนนะครับเรียกว่ายกแล้วก็แทงสวนเลย มาเลยครับนี่ดึงหลบไปอีก เอาละครับไม่สนแล้วครับทางด้านของโล่เงินยังคงเดินขยับเข้าหา โอ้แต่เก้ามงคลนี้จุกจิกจริงๆอาวุธเอาแล้วครับซ้ายเริ่มทำงานแล้วนะครับตอนนี้โล่เงิน มีเตะซ้ายต่อยซ้าย เก้ามงคลก็โต้คืนด้วยแข้งขวาครับ ชิงจังหวะออกกันนะครับตอนนี้ ซ้ายกับขวานะครับซ้ายโอ้โหแต่ว่าขวานี่รวดเร็วออกตลอดนะครับทางด้านเก้ามงคล นี่นะครับต่อยขวาเตะซ้ายเอานะครับเดี๋ยวมาดูกันในยกที่สามครับ แล้วก็ลงมาติวเข้มเองเลยที่มุมนะครับทางด้านของคุณยุทธคู่กับคุณหนุ่มบางกะดีนะครับปล่อยตัวออกมานี่โล่เงินก็เดินทันทีเอาละครับซ้ายนี่เริ่มจะเน้นๆมากขึ้นครับ
ขยับเบียดเข้าไปโล่เงินครับมีแข้งขวาหน้าครับสับพับนอกเจาะยางไปครับ แม่เป็นเกมที่อึดอัดสำหรับโล่เงินครับเอาแล้วครับแข้งซ้ายเริ่มเน้นมากขึ้นครับโล่เงิน ขณะที่เก้ามงคลนี่ไม่ต้องบอกแล้วครับแข้งขวาที่มาต่อเนื่องเลยครับ
โอ้โหกาเตพาหมากเสยคางเลยครับอู้แล้วดูครับ หมัดซ้ายกับแข้งขวาครับแต่ว่าแข้งมันยาวกว่าสิครับจังหวะเดินเข้าไปของโล่เงินเนี่ยชิงออกแข้งก่อนแล้วดูครับแต่ความหนักความแรงอยู่ที่โล่เงินนะครับ
นี่แหละครับเรียกว่าแข้งขวานะครับบังขวาปั๊บซ้ายขึ้นเลยทางด้านของโล่เงินแต่ดูจะช้ากว่าทางด้านเก้ามงคลนะครับเรียกว่าอาวุธมวยเนี่ยโดยเฉพาะแข้งขวานี่เร็วเหลือเกินนะครับ
พยายามหาจังหวะหาโอกาสครับโล่เงินนี่ครับหมัดขวามามาซ้ายมาแล้วครับ แม่ต่อยแล้วก็ได้ลุ้นได้เสียวแล้วครับมาต่อเนื่องครับแข้งซ้าย แต่เก้ามงคลนี้เก็บอาการได้ดีครับดูครับสาดขวาคืนมาหนักๆครับ
โอ้โหไประวังแต่แข้งไม่ได้ครับ ไม่แข้งซ้ายก็หมัดซ้ายมาครับ ต้องระวังสองอย่างเลยครับเก้ามงคลครับแต่ว่าจังหวะเดินเข้าไปอย่างที่เรียนเลยครับเก้ามงคลมักจะชิงออกก่อนครับ แข้งซ้ายแข้งซ้ายเบิ้ลไปสองแข้งเลยครับโล่เงินครับแข้งขวาโต้ขึ้นมากำปั้นขวามาครับ
โอ้โหเกมการยกตอนนี้นี่แลกกันสนุกเหลือเกินนะครับบรรยากาศในเวทีนี่ก็ถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับเปิดเกมแล้วนะครับทางด้านของโล่เงิน
มาเจอมาซ้าย
โอ้โหแต่แข้งขวา
ไม่ถึงแล้วครับโล่เงินนี่ครับแข้งขวาของเก้ามงคลโล่เงินเบิ้ลสองแข้งเอาแล้วครับเก้ามงคลแทงซ้ายสวนขึ้นมาครับเริ่มทำได้แล้วครับยกนี้ทางด้านของโล่เงินครับ
เอาละครับซ้ายนี่เริ่มทำงานเริ่มเข้าเป้านะครับโอ้โหแข้งขวานี่ก็ไม่ธรรมดาโต้คืนตลอดเหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบเลยนะครับทางด้านของเก้ามงคล
โอ้โหไถละเกินครับเดินสามเก้าครับเดินเข้าหาต่อเลยครับโล่เงินครับ เดินเข้าไปครับเจอแข้งขวาของเก้ามงคลมาก่อนครับยังหาจังหวะคืนไม่ได้ครับเล็งเล็งแล้วแหมนี่ครับชิงออกก่อนมาอีกแล้วครับเก้ามงคลครับโล่เงินเดินเตะไม่เตะครับหมัดซ้ายครับ
โอ้โห
เจอหมัดนี้เข้าไป
โอ้โห แม่กรรมการเกิดการเขาเกี้ยงไม่นับแล้วครับให้โอกาสครับ
โอ้โห
มุมเมื่อสักครู่นี้โดนอะไรหรือเปล่า
ระวังหมัดซ้ายนะโดนฮุกขวานะครับ
เดี๋ยวต้องดูภาพช้าช่วงพักยกแล้วครับว่าโดนเต็มหรือเปล่าโดนจังๆหรือเปล่าครับ แต่ว่าหมัดนี้นี่ทำเอาท่านรองนี่ถึงกับลุกฮือเลยครับ ที่เวทีมวยนาชาติรังสิตครับอ้าวกำคนมีหมัดขวาตามด้วยแข้งขวาแล้วครับ
เอาละครับเบียดแลกกันสนุกครับตอนนี้ชิงจังหวะออกกันแล้วครับ
หมดยกครับเอาแล้วครับ <laughs> เกมเข้มข้นอีกแล้วครับ อ่ะมาต่อครับแม่กำลังคุยกับบังลีหลังไมค์เลยว่า ดอกเมื่อสักครู่นี้ราคาไป ห้าหนึ่ง เลยครับโล่เงินดูได้เปรียบเลยอ่ะมาตามกันต่อครับยกนี้ยกที่สี่ครับยกสำคัญครับ
ยกนี้นะครับทางด้านของเก้ามงคลนี่ออกมาเร่งเกมแล้วนะครับเดินเบียดปล้ำในเอาเลยครับทางด้านของโล่เงินพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงเข่าสวยๆแล้วก็มีหมัดมีศอกสลับโอ้โห
เอา แม่พอชกแบบนี้นี่ดูว่าโล่เงินจะชกง่ายขึ้นหรือเปล่าครับ เดินเข้ามาให้เลือกต่อยแต่ว่าต้องดูครับพอจับในได้แล้วครับเกมจะเป็นของเก้ามงคลได้ไหมดูครับ ใช้ความใหญ่แล้วครับบทบี้ขยี้เข้าไปครับวงในขยี้แล้วขยี้ครับ
แล้วก็ขยี้ต่อครับดูครับจังหวะบิดจังหวะเลี้ยวครับแล้วก็เสียบ วงนอกไม่ดีครับวงในดีกว่าครับแต่ว่าหมัดกับศอกของโล่เงินเนี่ยพร้อมจะปิดบัญชีได้ตลอดเวลานะครับหนักนี่เหลือเกินครับสับศอกซ้ายเลยครับเหมือนจะได้ยินครับเก้ามงคลเดินถึงตัวครับหายใจลดต้นคอวงในครับวงในแทงเข่าขวาโล่เงินโต้ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับกรรมการจับแยกออกมาก่อนครับ
โล่เงินเองก็มีคอยดักแทงโต้สวยๆเหมือนกันนะครับแต่ลูกขยันเนี่ยตอนนี้อยู่กับทางด้านเก้ามงคลแล้ว นี่นะครับเบียดไปเรื่อยดูการไล่แขนไปคล้องเข้าไปโอ้โหไปโดนบิดล้มอีกลูกนี้ก็เสียหายพอสมควรครับ
โอ้โห ครับพยายามเร่งเดินต่อครับเก้ามงคลหลังจากที่ถอยมาตลอดสามยกยกนี้ต้องเร่งเกมครับ พอเร่งแล้วกลายเป็นหลุดออกจากเกมไปเลยครับทางด้านของเก้ามงคลครับ
อืมอาศัยครับ
ไปใจร้อนครับ
มีอาศัยเหลี่ยมเข้ามาช่วยเลยครับจังหวะสุดท้ายของโอ้โล่เงินจะหักเขาดูครับแล้วมาอยู่ข้างล่างซะเองครับเก้ามงคลแต่ว่าล้มลงไปทั้งคู่นะครับ
โอ้โห แม่อะไรก็ไม่เป็นใจแล้วครับเก้ามงคล
โอ้โหพยายามจะบดอย่างเดียวอาศัยลูกขยันนะครับเก้ามงคลเดินตีไปเรื่อยนี่เลยครับมาโดนบิดล้มไปอีกนะครับทำทำพอทำท่าจะมาจะมามาโดนบิดล้มทุกที
โอ้โหโล่เงินภาคนี้นี่ต้องบอกเลยว่าน่าจับตามากครับ ได้กลับมาชกในพิกัดตัวเองแต่ก็ยังไม่แน่นะครับนี่ยกที่สี่เท่านั้นครับ ยังเหลือเวลาเก้ามงคลยังไม่ยอมก็ยังมีโอกาสครับดูครับปั๊มเข้าไปปั๊มเข้าไปโอ้ยจังหวะนี้มา โดนหรือเปล่าแต่ว่าเสียเหลี่ยมเสียทรงครับ
เรียกว่าจะยุบจะย่นไม่ได้นะครับทางด้านของโล่เงินต้องโต้ตลอดเพราะว่าเก้ามงคลนี่เดินเบียดตลอดแล้วตอนนี้เริ่มได้ใจนะครับเอาเลยครับเสียงเชียร์ก็หึ่มเวทีอีกแล้วนะครับดอกนี้
โอ้โหบอลล็อกที่ปั่นป่วนดีเหลือเกินครับ เดินครับโอ้จะแทงจะแทงขาลอยบิดล้มซะเลยครับหักพวงมาลัยของโล่เงิน
โอ้โห นี่แหละครับจังหวะจะมาจะมาครับโดนเขี่ยล้มโดนหักกิ้งครับ เลยต้องเริ่มใหม่ครับนะกำคนอ้าวแล้วครับได้แล้วครับ <laughs> หลังจากที่พยายามมาทั้งยกครับมาสำเร็จในช่วงสิบวินาทีสุดท้าย
เอาละครับสถานการณ์ตอนนี้นี่เบียดคู่ขี้สูสีนะครับโอ้โห เอาเลยครับคุณแทงมาแต่โอ้โห
ปั่นป่วนดีเหลือเกินครับหมดยกที่สี่พักคู่หนึ่งก่อน
เสียงจากผู้กำกับทางห้องควบคุมห้อง control บอกว่ากรรมการยังไม่ขยับสับมือครับก็เลยให้แฟนมวยทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าได้ดูภาพสวยๆงามๆผมเองก็ได้ดูไปด้วยก็ต้องขอบคุณทีมงานผู้กำกับครับจากด้านในอ่ะยกสุดท้ายครับยังได้ลุ้นครับเก้ามงคล
ยกนี้พยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่านะครับหรือว่ากองเชียร์ที่มุมนี่บอกให้เดินอย่างเดียวโอ้โหแต่โล่เงินเองนี่ก็อาศัยเก่าแล้วครับตอนนี้มีลูกกันลูกคาเอาไว้นะครับนี่นะครับแต่โดนลูกขยันนี่แหละครับยัดเข้าไปเรื่อยนะครับทางด้านของเก้ามงคล
โอ้โหยัดแล้วแช่ยัดแล้วโชว์ด้วยครับเห็นหรือเปล่าครับเห็นหรือเปล่าครับเข่าของเก้ามงคลครับเร่งนะครับผ่านไม่ผ่านเททิ้งไปเลยครับโอ้โหหัวหลุดออกไปนอกเชือก
เอาแล้วครับ
เอาละครับ
อ่าพยายามฟ้องว่าขัดขาครับโล่เงินครับ
แม่
แล้วดูเหมือนจะพอเลยนะครับได้ลูกสักครู่ของเก้ามงคลครับขออีกหน่อยละกันครับไม่พอซ้ายหลุดแล้วโดนทำโทษกับแทงเข่าซ้ายโอ้ ชุดนี้เป็นของเก้ามงคลครับ
เอาละครับเบียดไปเรื่อย
เวลายังเหลือนะเวลายังเหลือเกือบเกือบสองนาทีนะครับ เอาละครับสองแข้งนี้ติดบังครับเก้ามงคลขยับขยับแทงซ้ายดูครับ โล่เงินนี่ตั้งไว้แล้วครับคุมทรงไว้ก่อนครับ
ยกนี้ดูว่าทางด้านของโล่เงินจะคอยตั้งรับมากไปหรือเปล่านะครับต้องขยันออกอาวุธนะครับเพราะว่าเก้ามงคลนี้เริ่มจะทำได้ดีนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดหรือว่าเดินเบียดตลอดเหมือนกันเอาละครับอย่าหยุดนะครับ
ชัดเจนหรือเปล่าครับวงในครับ
แม่เกม
ยังเหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆสุดท้ายของยกที่ห้าครับ พอหรือยังขออีกหน่อยแล้วกันเก้ามงคลเจอแข้งเข้าไปคืนด้วยแข้งซ้ายแล้วขวาครับโดนมาหนึ่งคืนไปสองแทงเข่าซ้ายวงในตีเข่าขวาก็ตีคืนเหมือนกันครับโล่เงินครับโอ้โหบีบหัวใจดีเหลือเกินครับมวยคู่นี้
เกม แม่โล่เงินนี่ก็ใช้ความเก๋าแล้วครับดูครับ คอยเถียงคอยโต้แล้วก็ เอารูปเอาทรงไว้ก่อนแล้วครับออกมายกสุดท้ายสถานการณ์ดูได้เปรียบแล้วครับเก้ามงคลยังไงครับพยายามจะขยับเดินเข้าไปครับก็ดูเหมือนว่าจะพอใจแล้วแหละครับผลงานของตัวเอง ยกนี้ก็ถือว่าเดินทำมาตลอดครับเหลือเวลาประมาณสี่สิบวินาทีครับต้องดูแล้วครับมีใครคนหนึ่งคิดผิดแน่นอนครับ
พอดูตอนนี้ทางด้านของโล่เงินก็มั่นใจนะครับนี่แหละครับคอยคุมเกมออกเนื้อเนื้อเน้นเน้นนะครับแต่ละดอกเนี่ยสายดอกเมื่อกี้นี่สวยงามครับ
ภาคนี้ร่างกายถือว่าใช้ได้ครับไม่ว่าใครจะแพ้ชนะก็ต้องปรบมือให้อีกครั้งนะครับสำหรับคู่นี้ครับ ชกกันได้ดีชกกันได้สมศักดิ์ศรีครับเอาทำบรรดาท่านต่อท่านรองนี่ถึงก็ปวดหัวเลยครับ
แล้วก็ดูแล้วน่าจะมีอีกภาคด้วยครับสำหรับมวยคู่นี้เพราะว่าออกอาวุธนี่แลกกันสนุกนะครับตั้งแต่ยกต้นๆนะครับแลกกันสนุกแล้วก็เจ็บๆทั้งนั้นครับคุณภาพล้วนๆครับ
โอ้โหวันนี้หลายๆคู่ครับเจอเข้าไปที่ปวดเสียนเวียนเก้าเหมือนกันนะครับนี่เลยครับเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มครับมวยมันวันศุกร์เดี๋ยวรอคะแนนอย่างเป็นทางการบนเวทีครับ